เฉย ไม่ทันแน่ ห้าสิบ ห้าสิบกับ แปดสิบต้น สวัสดีครับ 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 สีผมสุดจัด สวัสดีครับ คือไม่ใช่ ตอนแรกไม่ได้ทำสีนี้ครับ แล้วก็ คือมันกลายอ่ะ มันสีมันกลายออกมาเป็นสีนี้ รดได้กี่ต้นแล้วครับ เนี่ยจากทั้งสวน เพิ่งรดได้ไม่กี่ต้นเองครับ คือ วันนี้ งานมันใกล้ครับ ก็เลยพอดีว่า ลืมมาว่าเมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำ แล้วก็ไม่รู้จะให้ใครมารดด้วย ก็เลย เอ้ย ก่อนไปงานเดี๋ยวรดซะหน่อย รดได้แค่ไหนก็ คงจะรดแค่นั้นแหละครับ เอาที่พอได้อะ ที่พอที่จะลดไหวอะ สีผมดูแดดดีจัง เพิ่งสระมาด้วย วันนี้ไปเล่นที่ ไปเล่นที่ป่าโมกครับ ใกล้บ้านผมนะ เมื่อวานก็มาตัดหญ้าไปแล้ว คือหญ้าขึ้นเยอะมาก ผมตัดไปได้ ตีซะว่า เส้นหนึ่งส่วนห้า มันเยอะไม่ไหวอ่ะ แล้วพอดี น้ำมัน น้ำมันเครื่องตัดหญ้าหมดด้วย เอาเรื่อง เหนื่อยชิป โคตรเหนื่อยเลยนะ นึกว่าจะง่ายนะ นึกว่าจะง่ายแบบว่ามีรถ เราใช้เข็นรถเอาอะ ไอ้เหี้ยเหนื่อยพอ ไม่รู้ว่ะเหนื่อยแหละ แต่ผมก็ไม่เคยตัดหญ้าแบบว่าใช้ที่เป็นแบบ อะไรนะ ที่สะพายอะ จริงๆแล้วว่าผมเป็นคนกลัวเครื่องตัดหญ้าเว้ย แต่ว่า มันจำเป็นต้องตัดต้องทำอ่ะ เพราะว่าไม่รู้จะไปจ้างใครหรือว่าไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำตัดหญ้าให้ เราก็เลย ไอ้เหี้ยตัดเองเนี่ยแหละ เลิกกลัวเหอะ แต่ก็ยังกลัวอยู่ ถ้าคนอื่นตัดหญ้าเราก็จะกลัวๆขยงขยงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ขอเป็นคนสวยได้ไหม คนสวนครับไม่ใช่คนสวย ถ้าคนสวยคือต้องต้องต้องสวยอะครับ <laughs> เออ ปลูกอะไรบ้าง ตอนนี้มีแค่กล้วยครับ กล้วย สามพัน สามพันชนิดอะ ไอ้เหี้ย พูดไงดีวะ สาม สาม สามอย่าง สามอย่าง กล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็กล้วย น้ำว้านั่นแหละ ไม่โตเลยวะต้นเนี่ย ห่าน นานแล้วนะ อืมโตช้าจังเว้ย สองเดือนได้แล้ว มันจะโตน้ำท่วมพอดีมั้งกูว่า เอ่อ ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ได้เหรอ คือ ผมก็กลัวดินมันจะเสียเหมือนกันนะ ต้องบอกให้ตัวเองเลิกกลัว คือมันก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าเลิกกลัวนะ แต่ว่าเราตัดเองอ่ะ มันตัดได้ แต่ถ้าคนอื่นมาตัด เราจะแบบมีระแวงบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ แบบเคย เขาก็ตัดหญ้าอยู่แล้วมันกระเด็นไง เราแบบว่าเฮ้ย มันรุนแรงจังวะ เคยแบบว่าตอนตอนเรียนอยู่ที่เทคนิคอ่ะ เขาตัดหญ้ากันมันหินมันกระเด็น เอ้ยกระเด็น กระเด็นเข้ามา โดนกระจกไง กระจกเป็นรูเลย แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่ง อันนี้เราไปยังวะ อ่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อตอนตอนบวชอยู่ พระที่เขาอยู่เขาบวชมานานกว่าเราอะ <laughs> โดนเครื่องตัดหญ้าเว้ย โดยเครื่องตัดหญ้า แบบว่า ตัดเฉือนตรงตรงตรงข้อเท้าอ่ะ ใช่ แล้วก็ เราไปนั่งฉันข้าวด้วยกัน น้ำเหลืองเขาไหล นึกสภาพ อร่อยไหมล่ะ ไม่กล้ากินของหวานเลย ไม่กล้าฉันเลย เออ ตอบไปแล้ว โอ้ รถไม่หมดแน่ครับ สวัสดีครับ ตัดหญ้าถ้าไม่จ้างเขาก็คือเหนื่อยทุกรูปแบบพี่ ใช่ใช่ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือไปซื้อเครื่องตัดหญ้าไปเลยนะ ลงทุนเลย เมื่อก่อนตอนที่เราตั้งใจทำอ่ะ มันหญ้ามันไม่เยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่าเราก็ทำไปตัด ตัด เราก็ทำไปด้วย แล้วก็ตัดไปด้วย รดน้ำไปด้วยตัดไปด้วย ก็คือมันขึ้นไม่ทันไม่ มันไม่ทันโตอ่ะ เราก็ตัดแล้วอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้เรา ไม่ว่างอะครับ คือไหนจะเลี้ยง ไปบางวันก็ไปเลี้ยงลูกบ้าง แล้วก็มีงานด้วย ผมก็ไม่มีเวลาที่จะ ตัด แม่เขาก็มาทำนะ แต่ว่าคือเขาก็ทำไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า เขาก็ แม่ก็ แก่แล้วอ่ะ อ้วนด้วย จะทำอะไรอ่ะแบบก็คงได้ไม่เยอะ ถ้าแบบว่ารดน้ำอย่างเดียวก็พอได้แต่พอดีว่าผมอะ ซื้อสายยางไว้แล้วด้วยเอ้ยกูเป็นเรื่องสายยางได้ไงวะ เอาตัดหญ้าก่อน นะเกือบหลงประเด็นอะมุกกลับมาไวมากเลย สัตว์ลืมเลยพูดอะไรวะเนี่ย ไม่น่าวกกลับเลยน่าปล่อยไหลนะ สวัสดีครับน้องสาว ขำฮ่าฮ่าอ๋อหมายถึงว่าคนสวนใช่ไหม ที่โตช้าที่บ้านก็ไม่โตใส่ปุ๋ยยังไงก็ยังไม่โต ผมว่านะผมอาจจะเป็นเพราะว่า ปีนี้เราแบบปลูกแบบชิวๆมากกว่า คือนึกจะปลูกก็เราก็ปลูกไม่ค่อยได้ดูแลเหมือนแบบว่า ปีที่แล้วนะ ตอนที่เราปลูก ตั้งใจปลูก แล้วตอนที่ผมปลูกนะเว้ย แต่นั้นน่ะ คือที่สวนมันไม่ได้มีแต่กล้วยอย่างเดียวนะผมมันนั่งนึกไปนึกมาแบบผมปลูกผักไม่โคตรเยอะ หลายชนิดมากอะคือถ้าน้ำไม่ท่วมนะ ต้องได้กินอะ พร้อมครับอาจารย์ อ๋อแต่มันตี้ผมนี่ว่าเนี่ย ผมเลิกแข่งไปแล้วครับ ผมเอ้ยผมเลิกเล่นเล่นเกมแล้ว ไม่เล่นมา มานานแล้วอะสักสองอาทิตย์ได้แล้ว คิดถึงเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันมากๆเลย ผมรอให้เขาเก่งกว่านี้แล้วผมจะกลับไปเล่นนั่นไม่ใช่ ผมเลิกเล่น ผมเลิกเล่นผมเลิกเล่นเกมแล้วคิดถึงเพื่อนมากๆเลย มันน่ากลัวจริงๆแหละเครื่องตัดหญ้า เมื่อวานผมใส่เฟซชิลนะเว้ยแม่งกระเด็นปุ๊กปักปุ๊กปักเลยอะ สวัสดีครับ น้อง เอ่อทำไมนึกแล้วสยองอะ คือมันมันเสียวจริงๆเว้ย แล้วพอวันนั้นผมก็นอนก่อนหน้านี้ช่วงปีที่แล้วแหละ ผมก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าทำสวนหรือยังเออยังเว้ย ผมนอนอยู่แล้วก็คนข้างบ้านอ่ะเขาตัดหญ้า อยู่ดีปุ้ง แม่งหินกระเด็นอีกแล้ว แน่นอนเลย แล้วจริงๆว่าแบบทะลุทะลุกระจกเลยอะแต่ดีมันไม่แตกนะกระจกอะทะลุเป็นรู เท่าแบบว่า เป็นเท่าสักเหรียญสิบเลยอะ ตรงเนี้ยหญ้าเขาก็เยอะมากๆเลยอะปีที่แล้วผม ผมปลูกอะไรวะ เออนี่ตรงนี้ ดูดิหญ้าเยอะป่ะ โหตัดไม่ไหวอะ ปีที่แล้วตรงนี้ผมปลูกอันนี้เว้ย คุณ มันชื่อต้นอะไรวะ ต้นฟักทองครับ คนที่ แม่เขาจ้างมาตัดอะเขาเอาฟักทองมาให้ใช่ไหมเป็นต้นอะแล้วก็ คือกำลังแบบว่า กำลังมีลูกเลย เด็ก เด็กที่ ที่ตอนนั้นเขาหยุดงานไงเขา เขามาทำมาตัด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 ไปโดนต้น ตายเลยอ่ะฟักทองอ่ะ ยังไม่ได้กินสักสักสักหน่อยเลยอ่ะ แล้วแล้วต้นอื่นก็กำลังจะโตนะกำลังแบบติดลูกแล้ว น้ำท่วม เออเป็นถ้าปีนี้น้ำท่วมอีกต้องปลูกกล้วยลอยฟ้าแล้วล่ะ อ๋อ มันมีด้วยเหรอครับ โอ้ย อุ๊ย ไอ้เหี้ยว่ารถไม่หมดว่ะ แบบจะลงมารถเร็วกว่านี้ก็ไม่ไหวอะแดดมันร้อนมากเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นลิเกแม่ง ผัดหน้าไม่ติด หน้าดำ ปีที่แล้วที่แบบ หน้าดำไป ไปเป็นเดือนๆเลยนะ สวัสดีครับพี่เสกไม่เจอกันนานเลยสวัสดีครับน้อง แฟนบอลอาร์เซนอลนะครับ เป็นไงล่ะเมื่อคืน สวัสดีครับ วันนี้เล่นใกล้บ้านสบายสบาย ก็ผมก็อยากไปงานแล้วล่ะมัน มัน ขี้เกียจไปเดี๋ยวผมหาที่รถจอดยากไอ้เหี้ยที่รถจอดยาก คนประเภทประเทศไหนไปเนี่ย ที่จอดรถยาก สวัสดีครับเพื่อนบอม สวัสดีครับพี่แอน แม่อ้วนด้วยเอ็นดู <laughs> อ้วนครับแม่อ้วน ผมตอบช้าไปปะวะเอ้ย สวัสดีครับ ปีที่น้ำท่วมตายหมดเลยจริงๆน้ำท่วมทีเดียวตาย ครับผม ผมปีแล้วปลูก เดี๋ยวไล่ไล่ให้ฟัง ชอบที่พี่พูดเก่งขึ้นเยอะ <laughs> แต่ก็ยังเขินๆอยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อไม่เจอกันนานแล้วนะครับมาเที่ยวอะไรพี่หายแล้ว หายหายจากหวัดลงคอแล้วก็มาเที่ยวนะครับที่พี่แอนครับ <laughs> วันนี้ใกล้บ้านครับ ผมปลูก ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง คะน้า กล้วย ปีแล้วปลูกกล้วยสองอย่างกล้วยหอมกับกล้วย กล้วยน้ำว้านะ ตรงเนี้ยรกมากเลยว่ะ โอ้ย ปลูกดาวเรืองปลูกมะเขือ ปลูกพริก พริกสองชนิด กะเพราโหระพา มะนาวมะกรูด อืม ดอกดาวเรืองเหรอชะอม ผักชี ดอกแค น้ำท่วมหมดเลย คนน่าสงสารอยู่ตรงนี้ จริงน้องโฟกครับคุณพ่อครับ ปลูกหลายสิ่งไปกับน้ำหมดใช่ครับ หมดเลยหมดจริงๆอ่ะ รถจังวะ ปีที่แล้วผมลงทุเรียนน้ำท่วมแช่อยู่เป็นเดือนดีนะรอดมาได้ โหจริงเหรอ ต้นทุเรียน ไม่กลัวน้ำเหรอครับ ไม่ตายด้วยเหรอต้นทุเรียนอ่ะ อยากปลูกเหมือนกันนะปีที่แล้วผมได้มาไม่ใช่ผมได้มาเว้ยคือน้องผมได้มา มีคน ใจดีเขาส่งมาให้น้องผมมา ทุเรียนสิบต้นนะมั้ง ไม่ได้ปลูกเลยผมก็กลัวน้ำมันจะท่วมเว้ย ผมกลัวน้ำมันท่วมก็เลยไม่ได้ปลูกเลยสรุปแล้วก็คือ เอาขึ้นหนีน้ำมาตายหมด ถ้าแบบปลูกถ้าแบบว่าสักสองเดือนแล้วมัน มีข้อมูลไหมอะสักสักน้ำท่วมสักสองเดือนอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ตายอ่ะ ผมจะปลูกเลยเนี่ย อ่าแล้วก็ มะเขือพวงเว้ยปีที่แล้วครับ กำลังงอกงามเลยกำลังโตๆเลย กำลังแบบจะออกดอกเลย น้ำท่วม ไม่เห็นสักพวง เหลือแต่ไม่เห็นสักเขือง ทุเรียนกวนน้ำแต่รอดมาได้เฉยเลยแบบไม่น่าเชื่อโอ้ จริงๆตอนน้ำลงมันใบมันร่วงหมดแต่อยู่ๆก็ขึ้นมาใหม่อ๋อ สวัสดีครับพี่ต้อง บางกรวยครับพี่ชาย สุดหล่อครับ ชิวเลย เรื่อยๆครับพี่เดี๋ยวจะรีบไปงานแล้ว หายยังครับพี่พี่ชาย สวัสดีแม่นะครับ เอาจริงๆปลูก ทุเรียนใกล้แม่น้ำไม่ง่ายเลยต่อให้ต้นใหญ่ก็ตายอยู่ดีอ๋อ โอเคจะได้ไม่ปลูก ผมว่าจะปลูกต้นไม้ต้นอะไรอ่ะ แม่งต้องคอยแบบ นึกถึงว่า จะรอดน้ำไหมวะ ปีที่แล้วผมก็ไม่คิดว่าน้ำแม่งจะท่วมนะท่วมเฉย ผมไปเฝ้า ที่งานศพอะครับที่งานศพอาผมอะ กลับมาคิดว่าแบบน้ำมันจะแบบว่าถ้ามันกำลังเข้าอะไรเงี้ย เออเราก็ยังจะแบบว่า เก็บผลผลิตได้บ้างไงพริกผมอะ กลับมาถึงแบบ อ้าว เชี่ยน้ำเข้าแล้วอะ ถึงหัวเข่าแล้วอะ ส่างเมาเลยครับ โดดลงน้ำเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อ ออกจากโรงพยาบาลแล้วโอ้ดีใจด้วยนะพี่ ได้กลับไปเจอลูกสาวสักที ลูกสาวพี่ รุ่นรุ่นเดียวกับหลานสาวผมอะ ตอนนี้เพาะเมล็ดต้นเล็กๆอยู่แต่แมวไปเล่นหมดตายหมดเลย อันนี้มันมันมันเกี่ยวไหมจากถ้าหากว่าเราปลูกเป็นจากเพาะเมล็ดอะ มันจะทนทานกว่า คือมันทนทานกว่าการ ตอนอยู่แล้วอะแต่ว่าผมอยากทราบว่าทุเรียนอะถ้ามันเพาะเมล็ดแล้วมันโดนน้ำอะมันจะตายไหม คิดถึงนะพี่หน่องเองอ๋อพี่หน่อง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  อ๋อครับผมพี่สวัสดีครับ เฮ้ยมันก็หมดอยู่นะเอาจริงๆอีกสัก สิบนาทีเนี่ยผมไปรถตรงนู้นต่อได้เลยอะ นี่ยังไม่หมดเลยอะ ตอนเย็นแล้วหกโมงยังครับ หกโมงหรือยังนะครับผมจะไปงานแล้วครับ ไม่แน่ว่าทนไหมนะแต่ต้นที่รอดมา แต่ต้นที่รอดรอดซื้อมาแต่ต้นที่เพาะที่รอดมาก็มีครับ แต่ผมว่าเพาะเม็ดแล้วมันขึ้นเองผมว่าแข็งแรงกว่า น่าจะใช่นะแต่ว่ามันแข็งแรงอะมันแข็งแรงกว่าอยู่แล้วแต่ผมอยากทราบว่ามันแบบว่า มันจะรอดน้ำไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบน้ำท่วม แต่น้ำที่ตรงเนี้ย คือมิดหัวนะ สองเมตรอยู่อะ ถ้า ถ้ามันรอดผมก็อยากจะปลูก เหมือนกัน ถึงว่าน้ำไม่แรงเลยตายแล้ว เฮ้ยต้น ไอ้ต้นนี้มันที่มันขึ้นที่ต้นกัมปูเนี่ยปลูกเองหรือว่ามันขึ้นเองวะ
ขึ้นเองตอนน้ำท่วมไง
ตอนแรกมันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ท่วมก็แค่นี้เองอะ
ฮะ
จริงตอน
ไม่ใช่มึงหามาปลูกเหรอมึงหามาปลูกใช่ปะ หามาปลูกใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
หาปลูก
เออ
เนี่ยลูกมันขึ้นเต็มเลยเนี่ย
อะไรไม่ใช่ภูดะภูเนี่ย
ทำไม
ที่กัมปูเนี่ยต้นภูเนี่ย
ทำไม
มึงปลูกหรือว่ามันขึ้นเองอ่ะ
ขึ้นเอง
สวยดีว่ะ
ขึ้นน้ำท่วมถึงนู่นเลยนี่โตโคตรไวเลย นี่กี่ปีประมาณ ห้าปีได้ประมาณห้าปีได้ เนี่ยห้าปีต้นห้าเนี่ย แรกจะฟันทิ้งอยู่แล้ว แต่แล้วเราต้องโตไวแน่ ขนาดน้ำท่วมไม่ตาย
อะไร
แรกจะฟันทิ้งตอนนั้นตอนนั้นต้นเท่านี้เอง
ต้นอะไร
ตอนที่ขึ้นทีแรก
ต้นอะไร กัมปูอ่ะ อ๋อ
แรกจะฟันทิ้ง
ฮะ ต้นอะไรกัมปูอ่ะ
คุยกันสักขนาดนี้กูแล้วได้ยินกูว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรว่านอะไรสักอย่างหนึ่งเขาให้มาแล้วทีนี้มันเลื้อยเลยจะสักกันดีเอามา
อ๋อเอาไปปลูกใช่ปะ
ใช่ปลูก
ตอนน้ำท่วมนี้เหรอ
ปลูกหลัง
อ๋อ
เขาให้มาว่านนะไม่รู้ว่ามันเป็นเลื้อยหรอกใส่กระถาง
เชี่ยคุยไปคนละเรื่องเลย
โอ้เราจะเห็นต้น
เอ้า นี่มันเห็นต้นไหนวะที่มองไม่เห็น
ต้นที่หัวกระได
รู้รู้รู้ต้น
เขาให้มาเขาให้
สวยมากเลยอ่ะ อุ๊ยเชี่ยมด เฮือ โอ้โห สัตว์เอ้ย ไปดีกว่า เฮ้ยอีกหน่อยอีกหน่อย หกโมงแล้วไม่เป็นไงอีกเหรอกำลังจะไปแล้วครับรอดยากถ้าไม่ใช่พืชทนน้ำ ครับผม เดินทางปลอดภัยครับผมครับ เอาไว้เจอกันนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะตอบ งานแสดงใกล้บ้านพ่อใช่ครับแสดงใกล้บ้านผมครับ คนละเรื่องเดียวกันใช่ แม่ง แล้วมึงก็น่าจะปิดเพลงก่อนจะคุยกับกูนะ ไอ้หอย อีกหน่อยอีกหน่อย สองต้นไปเลย
นี่บอกอะไรนะ
ฮะ
งู
กูบอกว่าบ้านมึงทำไมไม่ปลูกต้นถั่วพู
ไม่เห็นต้นไม่เห็นต้นนี่หวะไอ้เว้ยรู้ว่าต้นกระปูเฮียไอ้เหี้ยเริ่มแว่วเลยดิ ก็จะลืมเลย กูก็ไม่ค่อยดี นี่อะไรวะ ไม่เห็นต้นกระปูนี่หวะไอ้ไม่เห็นต้นพลู
โอเคครับผมขออนุญาต ลากันไปก่อนนะครับ พัก หมดกัดตัวนู้นเหลืออีกประมาณยี่สิบต้น ไม่ไหวแล้วจะไปงานแล้ว ครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันเมื่อเราเจอกัน